สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องป๋องเวเดอริ่งผมป๋องนะครับ วันนี้ไม่ได้พาท่านไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่ว่าพามาดูงานงานหนึ่งนะฮะที่ Impact เมืองทองธานี ด้านหลังผมเนี่ยเป็น ทางเข้างานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ด้านใน วันนี้พาท่านมา ชมรถ ต่างๆนะที่เอามาโชว์ เดินชมให้สบายใจเลยนะครับ วันนี้ครับตามมาครับ อันนี้ตอนเข้างานนะครับ ก็ต้องแสดงบัตร แล้วก็แสดงผลการฉีดวัคซีนด้วยนะครับ
ดัช
โอเคครับ โอเคครับ เรียบร้อย
อันนี้รุ่นรางวัลนะครับ
ครับ ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เดินเลยเข้ามาถึง บูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้เป็น แซด สี่ เอ็ม สี่สิบ ไอ นะครับ ตัวแรงของเขาเลยครับ แซด สี่ ตัวใหม่นะครับ เป็นหลังคาผ้าเปิดประทุน นะฮะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ราคาคันนี้ก็ตั้งไว้ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เห็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นรถ ที่ ต้องข้างต้องตาต้องใจผมเลยนะครับ หกสามศูนย์ ไอ จี ที M Sport นะครับ จี ที นี่ก็บอกอยู่แล้วครับ เป็นรถ Grand Touring นะฮะ เป็นตัวเครื่องเบนซินนะครับ หกสามศูนย์ ไอ ต้องบอกว่า ดูมิติภายนอกแล้วจะใหญ่กว่า ซีรีส์ห้าเล็กน้อยนะครับ ราคาน่าครบเลยครับ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เป็นรถเดินทาง นะครับ สีก็ เป็นสี Bernina Grey นะครับ เป็นสีใหม่ของ บี เอ็ม เขานะฮะ สีนี้ ก็เรียกว่าขนมาโชว์กัน ฟูล เต็มทุกรุ่นเลยนะครับที่มีขายอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ วันนี้เป็น ตัว แอล ซี ไอ ประกอบไทยนะครับ เอ็กซ์ หก X-Drive สี่สิบ ไอ เอ็ม Sport นะครับ ตัวนี้ประกอบไทยแล้วก็ราคาดีงามนะครับ ห้าล้าน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นรถ เอ็กซ์ หก เป็นรถเดินทางแบบสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า ได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมงานอย่างมากเลยนะครับ สเปคเครื่องยนต์ก็มีมาให้ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า นะครับ แรงบิดก็ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร นะฮะ หารถเดินทางด้วยและเป็นรถสปอร์ตด้วย ก็คงต้องเป็นที่คันนี้เลยครับ ขอดูละเอียดเป็นพิเศษนะครับ ล้อให้มาที่ สองเจ็ดห้า สามห้า อาร์ ยี่สิบสอง เลยนะครับ ล้อให้มาที่ ยี่สิบสอง นิ้วเลยครับ ยางเป็นยางคอนติเนลตัน นะครับ อย่างดีเลยครับ ให้มาล้อ ยี่สิบสอง นิ้วนี่ก็ สวยผิดตาเลยนะครับ ดูโหดมาก เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านท้ายกันนะครับ นี่ฮะ ท้ายเต็มๆของเขาเลยนะครับ เอ็กซ์ หก X-Drive สี่สิบ ไอ เอ็ม Sport นะครับ ตัวนี้ด้านในผมก็คงไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เพราะว่า มีภาวะโควิดด้วยนะฮะ แล้วก็ คนเข้าคนออกข้างในเยอะมาก แล้วก็รายละเอียดข้างนอกเนี่ย ดูดีเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ twin turbo นะครับ สามพันเบนซิน หกสูบ ตอนนี้ผมอยู่บนบูธ ของ Ford นะครับ คันแรกที่พามาชมก็เป็น ฟอร์ด Ranger ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยทีเดียว โดยรวมหน้าตาก็จะ ดู คันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ เอามาโชว์กันหลายรุ่นเลยนะครับ แต่ตัวไฮไลท์ของ Ford จริงๆที่นำมาโชว์ น่าจะเป็นตัวที่ผมจะพาท่านมาชมนะครับ ตัวนี้เป็น ฟอร์ด แรพเตอร์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ Ford นำมาโชว์ ไฮไลท์และเป็นทีเด็ดของ Ford ที่กล้านำรถรุ่นนี้มาขายนะครับ Raptor เนี่ยประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วที่เอามาขายเนี่ย คนก็จะฮือฮาว่า กระบะอะไรคันละ ล้านหกล้านเจ็ดจะมีคนซื้อไหม แต่ปรากฏว่า แฟน ออฟโรดเมืองไทยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับทำให้ Ford นำ gen ใหม่ มาขายนะครับเป็น Ranger Raptor รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า กว้างขวาง ใหญ่นะครับ แล้วก็ถูกใจแฟน กระบะเมืองไทยเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวผมดูคันนี้เป็น พิเศษนะครับ เพราะว่าตัวเองก็ชอบรถ ออฟโรดกระบะสไตล์นี้อยู่ด้วยนะครับ ล้อและยางนะครับ แรปเตอร์ตัวนี้ให้ยางมา เดี๋ยวนะฮะ ให้ยาง สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยาง all terrain เค โอ ทู ของ บี เอฟ Goodrich ยางตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นยางที่ เหมาะ สำหรับการตะลุยไปในเส้นทางทุรกันดารต่างๆนะครับ หน้าถนนก็พอได้บ้าง ยังเป็นยาง all terrain อยู่ ต้องบอกว่า Ford ให้ล้อมาแค่ สิบเจ็ด นะครับ จุดประสงค์ก็คงจะไว้ใช้สำหรับในทางสมบุกสมบัน นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ของ ฟอร์ด แรพเตอร์ รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องเบนซิน สามพันหก สูบ มาดูตรงราคานะ Ford เปิดราคาไว้ที่ ล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ นะครับ แรงบิด ห้า ห้าร้อย แปดสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็แรงม้านะครับ เอากันชัดๆตรงนี้ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ เกือบ สี่ร้อย ม้าเลยทีเดียว นะครับ ขอบกระบะนี่ก็ตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ด้านหลังมี ตาแรปเตอร์อยู่นะครับ โอ้กว้างขวางเลยฮะมีที่ลากรถ ปลายท่อออกคู่นะครับ นะครับ ออกคู่ นะครับ ออกจริงเลยนะครับ ออกคู่เลย ด้านในรถผมไม่ได้พาเข้าไปดูนะครับ เพราะว่า แบบที่บอกนะฮะสถานการณ์ โควิดก็ยังอึมครึมอยู่เลยไม่กล้าเข้าไปนั่งด้านในนะครับ นี่นะครับ ปีกนก นะฮะ ยังมองไม่เห็นโช้คอัพนะครับ ยังไม่ทราบว่าให้โช้คอัพมาเหมือนเดิมไหมฮะโช้คอัพของ Fox เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนต้องบอกว่าเป็น รถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยครับ ในตลาดรถตอนนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็น Ford Everest ตัวใหม่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ ก็ต้องบอกว่ามิติโดยรวมน่าจะกว้างกว่าตัวเก่า นะฮะ ก็ Ford Everest เนี่ยตัวนี้มาสองรุ่นนะครับ ตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว Platinum โป่งล้อดู ขยายออกมานะครับ ทำให้รถดูมีความเป็นเหลี่ยมมากขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ ฟอร์ดเปิดราคาไว้ที่ล้านสี่ หกหมื่นสี่พันนะครับล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ มีสองตัวครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง เป็นตัว แพลตินัมนะครับฟอร์ดเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบนะครับ เทอร์โบคู่ แล้วก็เกียร์ออโต้ สิบ สปีด เครื่องตัวนี้ก็น่าจะวางอยู่ใน Ford ไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็นเครื่องเดิมของ Ford แต่ตัวถังนี่ ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปมากจริงๆ ตอนนี้ผมอยู่ในบูธของ เอ่อต้องบอกว่าบูธของ Great Wall Motor นะครับเป็นค่ายน้องใหม่จาก ประเทศจีนนะครับ มาแรงจริงๆนะครับยี่ห้อนี้คนก็ จองกันอย่างล้นหลามแล้วก็ เปิดออกมาหลายรุ่นเลยครับ อันนี้ Haval Jolion นะครับ ฮาวอนี่เป็นรถขายดีของ Great Wall นะครับ มากันเต็มนะครับทั้ง เอส ยู วี ทำตลาดมาดีนะครับพอเปิดมาขายก็จะเห็นว่า แฟนๆนะครับ ของรถในสไตล์รถเล็กรถ เอส ยู วี ก็ ให้การตอบรับยี่ห้อนี้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีทยอยวิ่งในถนนเมืองไทยอย่าง ต้องบอกว่า มากมายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็น Haval เอช หก นะครับ เอช หก ก็เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ นะคู่แข่งสำคัญของ ซี อาร์ วี เลยครับตัวนี้ฮะ ก็มาเรื่อยๆนะครับรถจากค่ายจีน ก็ขายได้ดีนะครับ ตัว ไฮไลท์ที่พาท่านมาชมในวันนี้จริงๆเป็น ฮาวอตัวนี้นะครับ เวแตง ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ยังไม่ทราบว่าจะนำเข้ามาขายหรือเปล่านะครับ แต่ว่า
เปิด วัน ประมาณ
ถูกอกถูกใจเลยครับถูกอกถูกใจของเรา นะครับ แตงสามร้อยนะครับแตงสามร้อย เดี๋ยวผมจะลองสอบถามนะครับ การขายว่า จะมีการนำเข้ามาขายใน ประเทศไทยหรือไม่นะครับ น้องครับ คันนี้จะมีนำมาขายในประเทศไทยไหมครับเวแตงสามร้อย
มีมีค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอแจ้งจะติดตามข่าวอีกทีนึงนะคะ
อ๋อติดตามข่าวแต่ว่ามีมาขายแน่ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อครับแฟนๆก็ต้อง
แต่แต่ยังไม่ยังไม่ได้ประกาศออกมาว่าจะให้เปิดจองตอนไหน
อ๋อครับ
เพราะว่าตอนนี้ราคาก็ยังไม่ได้ออกมา
ครับ แฟนๆก็อดใจรอเลยนะครับสวยถูกใจมากนะฮะตั้งใจรอเลยนะครับคันนี้ครับ สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าจะนำเข้ามาขายเมื่อไหร่พร้อมทั้งเคาะราคาในเมืองไทยด้วยนะครับ เชื่อว่าแฟนๆฮาวอเนี่ย ก็คงจะเฝ้ารอนะครับเฝ้าติดตาม แม้แต่ตัวผมเอง และเชื่อว่าคงจะขาย สู้กับเขาได้ทุกค่ายเลยนะครับ น่าหนักใจแทนค่ายรถ พี พี วี จากเมืองไทยนะครับ คันนี้มาดีจริงๆทั้งรูปทรงนะครับ อันนี้ก็เป็นยางอะไหล่นะครับ ที่ยังเป็น รูปทรงของรถลุยอยู่นะฮะเป็นยางเกาะท้ายแบบนี้นะครับให้รู้ว่าเป็นรถออฟโรด เป็นรถที่ใช้ลุยในทางทุรกันดารนะครับ ก็คง ก็คงถูกใจ แฟนๆนะครับฮาวอนตัวนี้ ให้มาครบนะครับทั้ง นะครับราวหลังคาที่เอาไว้ สำหรับ จะบรรทุกเต็นท์หลังคาหรือใส่แรคหลังคา นะครับ คันนี้ทำมาเพื่อเพื่อลุยจริงๆนะครับโดยรวมของรูปทรงรถแล้ว จากเวแตงนะครับลงมาตอนนี้พอดีว่า ทางบูธเกตวอลนะครับก็มีการ ถ่ายทำรายการของ ออร่ากูดแคทคันที่โชว์อยู่นะครับ เราก็เลยต้องมาดูออร่ากูดแคท รถไฟฟ้านะครับของค่ายเกตวอล มาดูด้านล่างนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้าที่ต้องบอกว่า ขายดีนะครับ เรียกว่าต้องต้องจองกันเลยทีเดียวนะฮะ รูปทรงน่ารักนะครับมองไปคล้ายๆรถ บิทเทิลนะฮะ ต้องบอกว่าสวยทีเดียวนี่ก็เป็นเครื่องชาร์จไฟนะครับของ Great Wall Motor นะครับ ที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับช่องเติมไฟฟ้า นี่ครับช่องชาร์จไฟ นะฮะ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เปิดราคาขายอยู่ที่คันละ ล้านสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ต้องรอนโยบายรัฐบาล ที่ว่าจะลดภาษีนะครับ ตอนนี้ก็ยังราคาล้านกว่าอยู่นะฮะ ครับ ก็นำมาเปิดให้จองนะครับ น่ารักนะครับโอล่ากูดแคท เดี๋ยวผมขอไปดูสเปคสักครู่ครับ นี่ก็เป็นอีกสีนะครับราคาก็ย่อมเยาวกว่าคันที่แล้วหน่อยนะฮะ ก็ชาร์จไฟที่บ้านก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ถ้าชาร์จที่ชาร์จของเกตวอลหรือที่ชาร์จ ไฟได้เร็วก็ประมาณ ชั่วโมง นะครับชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรถที่จะ มาแทนรถน้ำมันนะฮะ ตอนนี้ ขายดีนะครับ โอล่า Good Cat ด้วยรูปทรงของเขาอะนะฮะ เป็นรูปทรงที่ดูต้องบอกว่าเป็นรถที่ น่ารักมากออกแบบมาลูกเล่นเยอะนะครับมีสลูปบนหลังคาด้วยนะฮะ นี่นะ นะครับ จะมองเห็นสลูปนะครับ เนี่ยนะครับ นะครับ ค่าย Great Wall Motor ของจีนนะครับ ก็มีรถขายอยู่ น่าสนใจอยู่หลายตัวทีเดียวนะฮะหลายคันทีเดียว ก็มาถึงบูธ โตโยต้านะครับ ต้องบอกว่าเป็น โตโยต้า หกสิบ ปีจัด เอารถมาอย่างมากมายเลยนะครับ คันที่ท่านเห็นนี่ก็เป็น แคมรี่นะครับ ใส่ชุดแต่งของโมเดลลิสต้า แต่งเข้าไปแล้วก็ต้องบอกว่า สวยเลยนะครับสำนักนี้ นะครับเป็นรถที่ ดูสปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับ ใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้ว สวยนะครับ Toyota Camry ฮะ ไฮบริด นี่ก็เช่นกันนะครับเป็น น่าจะเป็น Toyota Cross นะฮะใส่ชุดแต่งของ Modellista เช่นกันนะครับ หน้าตาก็จะดูแปลกไปนะฮะดุขึ้นสวยงามขึ้นนะครับ อันนี้เป็น Toyota ตัวใหม่ที่นำมาเปิดตัวนะครับเป็น Toyota Veloz นะครับ ขอดูหน่อยนะฮะ เครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับ เปิดราคาไว้ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ต้องบอกว่ารูปทรง ดูจะเป็นเหลี่ยมสันสวยงามนะครับ ดูกว้างขวาง น่าจะใหญ่กว่า Toyota Cross นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ สามารถใช้ได้นะครับเดินทางไกลได้ แล้วก็ สูงกว่ารถซีดานทั่วๆไป นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ Toyota Veloz แต่ว่าเปิดราคาเบาลงนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน สวยเลยนะครับ เป็นที่ทราบกันนะครับ Toyota Sienta ก็ มีดีตรงที่ประตูท้ายนะครับขึ้นลงง่ายเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ สะดวกสบายกับการขึ้นลงนะครับประตูก็จะเปิด สไลด์ออกไปด้านหลัง นะครับ ก็ทำให้ขึ้นลงสะดวกนะครับ ข้างในภายในก็ กว้างขวางนะครับเบาะพับได้เบาะสามแถวนะครับ เบาะสามแถวเลยนะครับ ถ้าพับลงไปก็ กว้างขวางเลยนะครับสามารถขนของไปได้เยอะๆเลยฮะ ฝาท้ายรุ่นนี้ก็ เนื่องจากเป็นรถคันไม่ใหญ่มากนะครับไม่ได้หนักแรงมากก็คงจะปิดได้สะดวกเปิดได้สะดวกนะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้า นี่ครับประตูที่ว่า ทีเด็ดของเซลต้านะครับเป็นประตูไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ ปิดแล้วครับ นี่ครับ โอ้ประตูยอดเยี่ยมมากนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ครับแค่ดึงครับ นี่ฮะ นี่แหละครับทีเด็ดของเซนต้า น่าใช้นะครับรุ่นนี้ แล้วตัวนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่นี้นะครับก็เป็น Toyota Fortuner จี อาร์ Sport นะครับ ตัวนี้ Toyota เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวตกแต่งเสร็จจาก Toyota นะครับ ก็คงอัปเกรดระบบช่วงล่าง ให้ดีขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่โดยรวมก็คงเหมือนกับ Fortuner เพียงแต่ว่ามีการตกแต่งเบาะ ตกแต่งช่วงล่างนะครับล้อ รวมทั้งสีที่ให้มานะครับ เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับ จากบูธโตโยต้านะครับก็พามาที่ บูธของ เอ็ม จี นะครับ เอ็ม จี มาปีนี้มีรถไฟฟ้า ก็มาโชว์อยู่หลายรุ่นนะครับ เอ็ม จี เอช เอส อันนี้ก็รถไฟฟ้านะครับ เป็นรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี มีเครื่องชาร์จแถมให้ด้วยนะครับเปิดตัวไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม จี ก็ต้องจัดว่าเป็นรถที่ ขายดีเลยนะครับ ช่วงหลังๆที่ผ่านมา เพราะว่ามีรถออกมาให้ลูกค้าเลือกแบบหลากหลายเลย ตอนนี้ก็ หันมาทำรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็น เอ็ม จี เอ็ม จี แซด เอส นะครับ เอ็ม จี แซด เอส รถยังใช้เครื่องยนต์สันดาปอยู่ นะฮะ เขาบอกมีให้เลือกหลากหลายนะครับ เอ็ม จี ขนมา ขนมาโชว์แบบ เต็มที่เลยนะครับ ทั้งรถไฟฟ้า ทั้งรถเครื่องยนต์สันดาปนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม จี ห้า iSmart นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวใหม่อยู่ด้านนู้นนะครับ นี่ครับ นี่เป็นตัวไฮไลท์ของ เอ็ม จี นะครับ เป็น เอ็ม จี เอช เอส นะครับ ก็เป็นรถ เครื่องยนต์สันดาป บวกกับไฟฟ้านะครับ รถรุ่นนี้ไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ยวิ่งได้ถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ คือถ้าใคร เอาไปทำงานในระยะทางนี้ก็ ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับ ใช้ไฟฟ้าได้อย่างเดียว แล้วก็แถมเครื่อง charger ที่บ้านให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะไปไกลกว่านั้นหรือไม่สะดวกไฟฟ้าก็เป็นเครื่องยนต์ นะครับ ให้กำลังถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้าก็ถือว่าจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับ ที่จะพาท่าน เดินทางไปทางไกลได้ ก็คงสะดวกที่ ใช้รถไม่ไกลมากและใช้รถประจำเช่นขับไปทำงานระยะไปกลับไม่เกิน หกสิบ กิโลเนี่ย ก็ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยครับคันนี้ครับ เอ็ม จี เอช เอส นี่ครับ กว้างขวางเลยนะครับ เป็นรถ เอส ยู วี นะครับ นี่ก็เป็นเครื่อง charger ของ เอ็ม จี นะครับ เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ คันนี้ครับ อันนี้บูธ Honda นะครับ นี่ก็เป็น Honda City นะครับ นี่ก็เป็นบูธ
Under the new normal way of enjoying the show and presentation from Mitsubishi Motors Thailand, we would like to ask for your kind cooperation to always keep safe distance during your visit and wear a face mask at all times.
ของ Mitsubishi นะครับก็ นำรถมา โชว์ ทุกรุ่นเหมือนกันนะฮะ ทั้ง รถ Mitsubishi ของ ชุดแต่งจากโรงงานนะครับ Ralliart
Thank you.
ตอนนี้ก็นำมาโชว์ด้วยนะครับ ใน Mitsu Titan นะฮะ แล้วก็ มีมิตซูปาเจโร่นะครับวิ่ง
จากแบรนด์มอเตอร์สปอร์ตอันเลื่องชื่อของ Mitsubishi Motors Rally Art
ตกแต่ง
บทพิสูจน์ที่คว้าชัยในการแข่งขันแรลลี่ระดับโลกมาแล้วมากมาย
มาจาก Ralliart นะครับตกแต่งมาให้เสร็จเลยนะครับ
ทั้งปารีสดากาและเวิลด์แรลลี่แชมเปี้ยนชิพ
นะครับ
นั่นคือบทพิสูจน์ถึงสุดยอดสมรรถนะความแข็งแกร่ง
ปาเจโร่นะครับ แต่ง Ralliart มาจากโรงงานเลยนะครับมิตซูบิชิก็มาที่บูธของ Mazda นะครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่า Mazda นำรถมาโชว์ มากจริงๆนะครับอันนี้ที่เห็นเป็น ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Comfort นะฮะ แล้วรู้สึกจะมี สีแดงเนี่ยนะครับเป็นที่ ขึ้นชื่อของ Mazda แล้วนะครับว่าแดงไม่เหมือนใครนะครับไม่รู้ว่า Mazda ให้ชื่อสีว่าสีอะไร นะครับ ออกสีเทาๆบอลๆทองๆนะครับ หลายคันเลย ต้องบอกเป็นสีใหม่นะครับ น้องครับ สีนี้เขาเรียกเทาอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นสี Platinum Quartz ค่ะ จะเป็นออกสีอ่าน้ำตาลทองค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่บูธของฮุนไดนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น ฮุนไดที่ขายดีอีกรุ่นนะครับฮุนได Staria นะครับเป็นรถ ที่รูปทรงออกจะดู ล้ำอนาคตเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ มีที่นั่งด้านในเหมือนรถตู้นะครับกระจกนี่กว้างมาก โอ้เป็นรถที่น่าขับทีเดียวนะครับใช้ส่วนตัวหรือว่า จะไปกันเยอะๆนะครับ สิบเอ็ดที่นั่งเลยทีเดียวนะครับให้มา